ปาร์ตี้ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ อิตาลีถ่ายรูปสวย นี่ค่ะวิวสวยมาก ระวังร่วงโอ้น่ากลัวมาก เนี่ยเราจะไปทำคอนเทนต์อ่ะฝนตกอีกแล้ว ชุดก็คือแบบว่าเอามาเผื่อเลือกอะทุกคน ทริปนี้เพื่อโอ้นะคะ เรามากันที่เขาใหญ่ค่ะ เจ้าของทริปหลับไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาพักที่ Toscana นะคะรถติดมาก ระหว่างลูกหลับ แวะลงไปทำคอนเทนต์แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังมารอเช็คอินนะคะ Toscana ก็สวยเหมือนเดิม เป็นที่พักที่โปรดของ Kathy อยู่ที่เขาใหญ่ เพราะน้องก็จะมีความแบบอิตาลี ถ่ายรูปสวย ตอนนี้แบบว่าฝนตกนะคะ แล้วเราอะพักที่ทาวน์สแควร์รอบนี้ก็เลยต้องนั่งรถกอล์ฟไปแล้วแบกขน ชุดก็คือแบบว่าเอามาเผื่อเลือกอะทุกคน ถ้าฝนจะแบบเปียกชุดไหม ใครมาเขาใหญ่วิหล่อขึ้นไหมอะเด็กคนนี้
มะกอกตายแล้ว
ต้นมะกอกที่บ้านตาย
มะกอกตายแล้ว มะกอกที่บ้านตายแล้วสงสารลีโอ
ต้นมะกอกซื้อมาต้นใหญ่มากตาย
สงสารจังเลยสงสารพี่มะกอกไหมคะ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ก็ดีนะทุกคน เพราะว่ามันจะมีร้านอาหาร feel เหมือนเราอยู่ในเมืองอิตาลีที่แบบว่าลงมาแล้วมีร้านกาแฟมีร้านอาหารครบแล้วเขาจะมาบ้านมาเที่ยวบ้านเพื่อนคือเพื่อนอะสร้างบ้านในนี้ก็คือเดินไปใกล้มาก เราพักกันที่ตึกนี้นะคะ นี่ก็จะมีร้านอาหารใกล้ๆแล้วก็เปิดไป2ห้องนะคะ ซึ่ง2ห้องก็เหมือนกันเป๊ะห้องหนึ่งแคตตี้พี่ Drive Leo ส่วนห้องหนึ่งก็แนนนี่แล้วดูวิวดิ นี่ค่ะวิวสวยมาก ซึ่งห้องแนนนี่ก็ได้เห็นวิวแบบนี้เลย วิวแบบเหมือนอยู่แบบอิตาลีตอนใต้ที่แท้ true ห้องใหญ่ห้องดีมากเลยค่ะ แนนนี่ก็คือนอนคนเดียวสบายเลย นี่ห้องน้ำทุกคนห้องน้ำพอเปิดอันนี้ออกไป ก็จะเห็นวิวด้วย ถ้ามาหน้าหนาวนะคะ รับรองจะฟินกว่านี้10เท่า ต่อไปนะคะเราจะมารีวิวห้องแนนนี่ อุ๊ย สรุปเข้าได้ไหมเนี่ย ก็คือเป็น connecting room ห้องก็คือเหมือนกันเป๊ะนะคะ วิวหลักล้านเลย ก็คือถ้าใครแบบมาแบบ Family อ่ะ แนะนำห้องติดกัน connect กันอย่างนี้ ก็คือวิวเหมือนกันแต่แค่เป็นคนละมุม ระเบียงก็คือหน้าแบบ อุ๊ย อันนี้มีพิเศษ มีโซฟา น่ากินหมูกระทะเวอร์
สวยมาก
สุดๆ เช็คอินเสร็จแล้วตอนนี้ก็มาหาเพื่อนนะคะลีโอ ดูวิว วิวบ้านเพื่อนสวยมาก feel แบบเหมือนอยู่อิตาลีตอนใต้ วิวสวยสุดๆ ตอนนี้นะคะ ปาร์ตี้ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ชีวิตหลังมีลูกปาร์ตี้ก็จะประมาณนี้
จะไม่สนใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาว
อ้าว อ้าว ปาร์ตี้ฟันน้ำนม ดีเจ ปาร์ตี้ฟันน้ำนม กลับมาที่โซน Town Square นะคะ หลังจากไปบ้านเพื่อน มัน healthy มากคือเขาจะปิดกรวยแล้วก็แบบ ดูดิ มีคนมาเล่นวอลเลย์บอล แล้วก็แบบเป็นทานอาหารกันดูแบบ อบร่มรื่นอ่ะ เนี่ย แล้วก็เดินเข้าไปชิลๆ บรรยากาศชิลมากทุกคน feel แบบนั่งยาวๆ แล้วเราก็ขึ้นไปหอคอยของเรา Good morning ค่ะ Day 2 ตื่นมาก็คือ hectic มาก ปั๊มนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องเอานมไปฝาก freeze บ้านเพื่อนตอนนี้นะคะ ส่วนพี่ดอยกับลีโอไปแล้วไปรถกอล์ฟเพราะว่าลูกอยู่เฉยไม่ได้ ตอนนี้กำลังจัดของที่จะแบบออกไปทำคอนเทนต์กันเป็นแบบคุณแม่แล้วเป็นเน็ตไอด้วยนี่ก็คือแบบ hectic สุด เนี่ยเราจะไปทำคอนเทนต์อ่ะฝนตกอีกแล้วทุกคนพื้นเปียกฝนยังหยุดไม่เลยผมที่ม้วนมามันก็จะคลายทำไงดี breakfast ปกติจะแบบได้ทานข้างนอกวิวแต่ตอนฝนตกนะคะ ก็เลยมาทานข้างใน พี่ไดก็คือไปทานที่บ้านเพื่อนเรียบร้อยแล้วรีบมาทานที่นี่ ล่าสุดนะคะ ก็คือออกเดทกับ nanny ทาน breakfast กับ nanny แล้ว พี่ดายก็คือกับลีโอไปกินโจ๊กเรียบร้อย ตอนนี้นะคะ กลับมาสู่บ้านเด็กอีกรอบ เด็กว่ายน้ำ
เขามีแว่นปะ สวัสดีครับ โหกล้องน่ารักมาก ถ่ายง่ายมากเลย
โอ้ว้าวจริงเหรอ
วิวสวยมาก คุณพ่อแต่ละคนไม่มีใครลงสักคนเลย
นะครับผมเตรียมตัวแล้วฮะ เตรียมตัวตีกอล์ฟเนี่ยครับ
เตรียมโดดแล้วเหรอ รับบทเติมกันแดด โอ้ยทายางกระทาแป้งเลย รับบทเติมกันแดด โดนน้ำแล้ว น้ำกล้วยสุโขทัยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเป็นร้านดังในเขาใหญ่
ทีวีจะไป
เขาไปไหนอะเขาไม่ได้บอกไว้อะ
กอล์ฟ ป้าจะไปตีกอล์ฟ
ใช่ป้าจะไปตีกอล์ฟ
โต้อะห้องไหนอะ
item เพื่อนใช้กันแดดเวลาตีกอล์ฟมาสก์หน้าสั่งจากเกาหลี จะต้องไปสั่งตามให้พี่ไดฟ์แหละก็คือทุกคนจะไปตีกอล์ฟแล้วอะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะอยู่บ้านเล่นกับเด็กๆนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ฝากบ้านด้วยนะคะ ฝากด้วย
ไป ออกรถเดิน
Good morning อีกรอบในวันเดิมค่ะ พาลูกกลับห้องมากล่อมนอน เพราะว่าอยู่บ้านเพื่อนแล้วลูกไม่ยอมนอนเพราะเด็กเยอะ นอนทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ wake up ขึ้นมาตอนนี้4 โมงเย็นแล้วค่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเป็นแบบทริปไปเปิดเพราะ nanny ไม่สบายนะจะอาหารเป็นพิษ ก็เลยยังไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะคะ เดี๋ยวก็ไปเดินเล่นทำคอนเทนต์ ชุดน่ารักไหม วันสุดท้ายค่ะ วันนี้ใส่คอลเลกชัน Flat2112 กับ Cinnamon Roll น่ารักไหม น้องน่ารักมาก แขนมีระบายอย่างนี้ ใครออกเดทกันสองคนพ่อลูก ใครออกเดทกันสองคนพ่อลูก ดูวิวกันอยู่เหรอคะ ระวังร่วงโอ้ น่ากลัวมาก
ถ้าตกลงไปเป็นไงลูก จะลงไปเล่นตรงนี้ไหมล่ะ เดี๋ยวพาไปดูวิ่งเล่นก็ได้นะ
เออพาไปวิ่งเล่นสีแดดยังไม่มีเลย
กินข้าวเสร็จ ไปออกมาลูกไป
ไปกัน
ป๊าพาลงไปอยากลงไปเล่นไหม
อยากวิ่งเล่นตรงนี้
ได้ลูกไปเดี๋ยวมามีพาลงไปไปมามีพา ไปมามีพาไปลูก
ไปกัน
เป่าอุ้ม
ป๊าป๊ารอเขามาเอากระเป๋าลูกเร็วลงไปกับมามีก่อนเดี๋ยวป๊าตามไปหืม
เป่าอุ้ม
ไปกับมามีกับจีก่อนลูก
ไปกับหมา
หืม
ไอ้อุ้ม
เดี๋ยวป๊าตามไปป๊ารอพี่เขามาเอากระเป๋าไงลูกหืม
เป่าอุ้ม
ไปกัน โอ้เหม่อลอยอะไรครับ
อยากกินโก้
ชีส มาต่อที่บ้านเด็กนะคะ มาดูเด็กเต้นกัน โอ้โห เด็ก SCA เหรอ โซโล่โซโล่ มื้อเที่ยงก่อนกลับค่ะ อาหารใต้แซ่บๆ อาหารใต้กันครับมื้อนี้
ยุ้งข้าวค่ะร้านนี้ได้มิชลินด้วยนะคะ
เออเลิศเจ๊บอกว่าอะไรจะกินมื้อนี้แล้วก็ไม่กินอีกแล้ว
มื้อนี้แล้วก็
อร่อยมาก นี่ใช่ไหม
เย็นนี้ไม่กินแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานยุ้งข้าว
ยุงข้าวมั้ง
กลับมาบ้านแล้วค่ะกำลังดำเนินการปั๊มนมอยู่ ทริปนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว กลับมาเจอโรมิโอคิดถึงโรมิโอสุดๆเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายลีโอกินถั่วเหรอครับ
ไม่เยอะอยู่
โอ้โหค่อยๆกินนะคะเดี๋ยวติดคอนะคะ ลีโอทำอะไรกับตาตา น่ารักมากเลย
อืม
โอ้โห น่ารักจังเลย แป๋วมาตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาน้อย
บื
ปิดคลิปด้วยนี
นอ่ะนวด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 กัน่นวดกัน
โรมิโอสุดหล่อ
อ่ะได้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  นวดนวดนวดกันนวดกันอืม
ขับรถเหรอ
ขับรถบืนบืน
ขับรถ
เออขับรถบืนบืน
ป๊าป๊ามาหา
มิมิ
น่ารักที่สุดเลย